นะครับประชุมกันอีกแล้ว ดับสี กดเขาสิให้กูเป็นหัวหน้า
อ่ะแยกเป็นสีหน่อยเร็วทำไมนั่งรวมกันแบบนั้นล่ะลูก
เขาสิให้กูเป็นหัวหน้าสี
ลูกลา
เขาสิให้กูเป็นหัวหน้าสี
อ่ะ เออ
อะไรการกีฬาสีนะครับ
พี่ฮอตอยู่ไหนคะ
ไม่รู้แหละฉัน
เออ กูบอกให้เอิญฮอตดี อีเจ
ไม่รู้แหละ ถ้าฉันเป็นหัวหน้าสีต้องมีเสื้อทีม
อีห่านี่
ต้องเชื่อมีเสื้อทีมสี เป็นทีม
ไหน สี่อันบอ
อุ้ยลูกกูยุลูกกูยุอันเบอร์สามมาตัวนี้ มี
หันไปเลย หันเข้าไปเลย หันลำโพงเข้าไปเลย
อุ้ยตายแล้ว เออ กดออกช่องไอ้กูแน่น่ะนะ
เดี๋ยวเรานะคะ
ช่อง YouTube
ถ่ายได้นะคะลูกยูทูบเบอร์ถ่ายได้นะคะ
นะฮะให้รถไทยเป็นยูทูบเบอร์ให้นะครับ
มาหมดแล้วเนาะจีนจีนอยู่ไหนเอ่ยจีนมาเร็วจีนมาลิสลาอยู่ไหนคะ
แสงไฟมันสิเป็นมามานิ่มๆเลยเด้อครับเด้อ
จีนมาหาหนูหน่อย น้องจีนมาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ เขาเสียข่อยเป็นประธานสีแต่ว่ารู้ว่าสิเป็นสีใด แต่ข่อยบอกว่าท่านผู้ใดอยุสีข่อยข่อยสิหาเสือมาให้ใส่เป็นทีม
ครับผม
แมน
ผมกับซอย
เสียเงินบ่ได้เด้เสียเงินบ่เอ้ยเสียเงินไม่ว่าเด้เสียหน้าไม่ได้ ใช่
ผมกับที่ซอย ผมกับพ่อมีเสืออยู่
เออ
นะผมจะช่วยประมาณสี่สิบตัว
เพราะว่าเสียละทีมไม่ถึงห้าสิบคน
ครับการที่
อ่า
จีนมาหาแม่ก่อน
ไม่ไม่ไม่ห้าสิบคนไม่เยอะนะทุกคนห้าสิบคนก็จะทีประมาณสองสองพันกว่าบาทเนาะเสื้อ
อ่ะ สีเก้ากี่คน
เสื้อแบบ เสื้อแบบพี่ตุ้ยนะฮะเป็นเสื้อแบบร้านเสียนนท์อย่างเงี้ยต้นทุนก็ตัวละสี่สิบห้าบาท
แถวสองล่ะ เบอร์สองล่ะ
สี่ห้าห้าสิบบาท
อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวผมจะสั่งไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว
อันนั้นล่ะ
เราผมจะสำรวจลูกทีมว่าผู้ใดใส่เสื้อใส่ใดแน่ก็เสียมาเขียนลงลงแล้วก็แยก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 
ฮะ ไม่เป็นไร
ใช่
จีนมานี้ก่อน
อาร์มอยู่เบอร์สีอยู่เบอร์ใดอาร์มเบอร์สองแต่
จีน
อย่าไปตีวอลเลย์เด้อเขางัดดังเด้อบอกก่อน
จับเลย
เออ
ได้เบอร์อะไร ฮะอีจีนเรื่องบอก
เบอร์สาม
อ่ะ ไปเลย จะรู้ไหมล่ะดอกอีต่อ
จีนเบอร์สามเหรอลูก
ไปค่ะลูกไป
เดี๋ยวพี่จะไปอยู่ด้วยนะ เบอร์สามนะ เบอร์สามไง
ขึ้นไปเลย
เบอร์เขายังไม่ให้เลือกสียังไม่รู้ว่าสีเอาสีใด เอาแรงอยู่นะ เออ
อ่ะ สีคนนี้ขึ้นไปเวทีค่ะ
ใคร
ฮอตดี้
ใคร
พี่เปากูไก่
เอาตายแล้ว
เต้ยค่ะไป
เป็นหัวหน้าสีเหรอแม่
ประธานสีนะคะ
ป้ากับตันสี ประธานสีนะฮะ ประธานสีบริมีหน้าที่อย่างดิปัดมีหามีหน้าที่หาเงินว่าสปอนเซอร์ ลูกน้องในทีมแหม ประธานสีนี่มีมีหน้าที่หาเงินมาสปอนเซอร์นะ
ประธานสีมีหน้า
โอ้ย
PR สีตัวเองนะคะมาที่ PR สีตัวเองนะ
อ่า
อ่ะคุณเต้ยมาทางนี้ค่ะพี่ฮอตเข้ามาค่ะพี่เปาเร็ว
เอาตายแล้ว
มาตรงกลางค่ะ
มามามาตรงกลางมาตรงกลาง
อ่ะเชียร์นะ จะมีเบอร์แล้วก็สีเลยนะคะ จับเลยนะคะ
หัวหน้า
จะมีเบอร์แล้วก็สีนะคะจับเลย
หัวหน้าสีว่ามีหยังให้นอกจากหาสปอนเซอร์ให้
โอ้ก็สูงจ้า
แหม
นี่ลงสูงเลยนะบอดี้ตัวว่าถึง
คักก็อันคักก็ขัดทหาร
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ
ไอฮอต
พี่ฮอตค่ะ
ไอฮอตไม่ได้จริงจังวะนะเขาเป็นคัดอันทหาร
เอามันคือเหลืออันเดียว
อ่ะ พี่ฮอตค่ะ พี่ฮอตได้เบอร์อะไรคะ
มาเปิดก่อนเร็ว
เปิดค่ะ
เอาคือข่อยเปิดก้อนข่อยว่า
ให้พี่ฮอตก่อนเพื่อน เบอร์อะไร ดูเบอร์ก่อนแล้วบอกสี
ข่อยอ่านบ่ออกโอ้คือจิฟุ้งปิ้งแท้
เบอร์อะไร
ชมพูคร
เบัอร์อะไร
บ เบอร์ชมพู่ครับ เบอร์เท่าไหร่ชมพู
อีกครั้งหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งพี่ฮอตชมพูค่ะไปค่ะสีชมพูค่ะ พี่ฮอตสีชมพู
ๆนี่นี่แม่
ไปค่ะ อ่ะคุณเต้ยค่ะเอากูไก่กูไก่กูไก่เร็วๆกูไก่เบอร์สี่นะคะ
เบอร์สี่กูไก่เบอร์สี่
สีอะไรคะ สีส้มค่ะ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
พี่เปาอ่ะเหลือสองกับสามนะพี่เต้ยเอาเบอร์ก่อนนะ
เบอร์สาม
พี่เปาเบอร์สามนะคะ สีอะไรคะพี่เปา สีแดงค่ะ พี่เต้ยเบอร์สองสีอะไรคะ
ปัดจริง ๆ นะไม่ไม่ได้แบบ
สีเหลืองค่ะ
ไม่ได้ล็อกนะ ไม่ได้ล็อกนะแต่ได้จริง
เราได้ประธานสีแล้วนะคะ
ปัดกด
ไปคุยกันเองนะ
ป้าเบอร์สาม
ว่าจะทำอะไรไปคุยกันเองนะคะ
อีเจมึงอยู่เบอร์ไหน เอาคือสิมาล้วงอยู่นี่เบิร์ดแถที่เนี่ย
ประธานสีดูแลลูกๆด้วยนะคะ
บักกดบักกายบักกล้องก็อยู่นี่เบิร์ดแหมบักกล้องเดบายบายนะลูกบายบายนะลูกนะ
อ่ะ อ่ะเราได้ประธานสีแล้วนะคะเราได้หัวหน้าสีรองหัวหน้าแล้วนะคะ
ไปแล้ว
ก็จัดการกันเอาเองนะลูกเด้อว่าจะทำยังไงนะคะ
ก่อนอื่นอัน เขียนใส่เสื้อน้องๆเลยเด้อ สีแดงสีแดง
อ่ะ
เขียนไซส์เสื้อก่อน แล้วพี่ไปหาสปอนเซอร์เสื้อ
ไหนศิลปินยกมือบ้างสิศิลปินยกมือหน่อยเร็วยกมือเลยทั้งสองวง เออ คุยกับ FC นะลูกนะ ได้เลยนะคะ พี่ให้เวลา 5 นาทีนะคะ เคลียร์กันเอาว่าจะเอายังไงแนวทางเอาทำกลุ่มทำอะไรทำพาร์ททำวันเลย
พี่ดาวเรืองครับ น้องแบมก็อยู่ น้องแบมนะครับ น้องแบมอยู่สีเดียวกับพี่เปานะ
นะคะเดี๋ยว
สีแดง
เราจะซ้อมนะคะ
สีแดง
เอาสะโพกกันเลยแต่
กดก็อยู่ กดก็อยู่สีแดง ลบไทยก็อยู่สีแดง
เอาไหมลองเอา
เอาคือยังเขาล็อกไว้นี่ล่ะ
กาย
ใช่
แข่งอย่างแน่
พูดอะ ตางก็อยู่สีแดง เอาถิ่มแล้ว พูดอะสีแดงพูดอะสีแดงพูดอะพี่ร่อง
วอลเล่กับตะกร้อใช่ไหมโอเค
ว่า สกายสกายกับฟิล์มก็อยู่สีแดง
แล้วก็พื้นบ้านพื้นบ้านก็เดี๋ยวไม่หาอุปกรณ์ได้ก่อนนะคะ หลักๆคือมีแน่นอนลูกโป่งนะคะ <laughs> ลูกโป่งกับกระสอบมีแน่นอนนะคะ
เขาเสียให้ เขาเสียเขาเขาเสียให้โจทย์เขามาติว่าก็สิแข่งกีฬาอย่างแน่สิบ่
หานักกีฬาเลย แล้วก็ ชักกระเยอะนะคะ หาไว้เลยนะ
บ่
กีฬาน่ะมีอั่นวอลเลย์กับตะกร้อแต่ว่าแล้วก็จะมีพื้นบ้านอีก
คะ เตรียมเลยนะคะ ทีมละสิบคน
เออ
พื้นบ้านแล้วก็จะมีแข่งนางป้ายดรัมเม
เออ
อ่ะฟังนะ
เยอร์
เออ
ทุกคนฟังนะลูกเสื้อ
ลีด ขบวนแล้วก็ขบวน
น้ำไม่เยอะเขาจะหา
เสื้อนะ ให้ใส่เฉพาะ อ่าที่จะแข่งใช่ไหมครูที่จะลงแข่งนะ กีฬาสมมติว่าวอลเล่หกคนเนี่ยก็เสื้อตามสีนะลูกนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะลูก แต่ถ้าใครมี FC ก็จัดเลยนะคะ เต็มๆ
ของเขาสีแดงเขาต้องเลิศเท่านั้นเขาต้องหาเสือสปอนหาเสือใส่
ดรัมเมเยอร์ก็ขอเลิศๆแล้วกัน
หาเสือกระทิงแดงใส่
มีดดำไม่เยอะเขาต้องคัดด้วยป่ะนี่
สีเหลืองเหรอ
คอย
คัดหน้าตานะ
คอย
ฮะ
ใครไม่มีเสื้อเหลืองอ่ะ
คอยดรัมเมเยอร์ไม่หนึ่ง
ดำไม่เยอะ
ไม่หนึ่ง
อ่ะให้เวลาห้านาทีนะจ๊ะ
อันนี้เขาเขาให้ปรึกษาอย่างนี้ฮะ ฮะ ประธานสีแดง ใช่ พี่
เสื้อนะ
พี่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 ตุ้ยมีกี่ตัว ได้
อ่ะสีแดง ขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะ พี่ตุ้ยสนับสนุนเสื้อนะคะสีแดงหมดเลยทุกคนนะคะขอบคุณพี่ตุ้ยค่ะ
เสียแดงมีสปอนเซอร์เสื้อแล้ว ขอบคุณพี่ตุ้ยนะครับบาสเขาเขาคือโศกเขาคือโศกดีแท้สัวโศกดีไปเบิดเลยเนาะเห็นไหมล่ะ
นี่คืออะไร สีแดง
ได้สปอนเซอร์อย่างอื่นไง ขอบคุณพี่ตุ้ยสปอนเซอร์เสื้อนะครับ สีแดง มีครบมีครบ
ส่งบอกสีส่งไปเขายืมแล้วสัวเขายืมแล้วหน่อยพวกสองบ่มี
มีป่ะเนี่ยบันนี้เอียงก่อบันนี้ดำไม่เยอะเนาะไปเนาะ
แล้วมาเยอะนี่ดิวไปแล้ว
ดีเวลแล้วบ่ร้านใด
ฮะ
อ๋อ อันชุดชุดร้านไหม
ดิวดิว
อ๋อดิวคน
แต่ชุดนี่มามาท่านอัน ปานใดแต่ว่าแต่ว่าเป็นใน
หลังเลิกซ้อมไปหาแม่ที่
อ่า
เขาต้อง
ห้อง
ดรัมเมเยอร์เจ้า
ขอเครื่อง
ฮะ
ฉ่ำๆจะจัดให้
ดรัมเมเยอร์ ที่เจ้าเป็นทีมงานของพี่เป่าก็เป็นผู้ชายไปเลย
ไม่ ก็นั่นไงก็นี่ไงลบไทย ไอ้สกายอะไรพวกนี้ไง
จะเป็นคอนเซ็ปต์เซ็กซี่
อีกอีตังอะไรอย่างเงี้ย
นางป้ายถ้าไม่มีเครื่องอะไปหาแม่นะลูกนะ
เออ
เขา
ทั้งสี่สี
ดับเบิล
เขาบ่ค่อยดิว
เลย
ดับเบิลเยอร์เน้นเน้นผู้ชาย
กันแล้ว
เดี๋ยวจะช่วยนะ
ใช่ไหม
ผู้ชายเน้น
เอาผู้ชาย
ลูก
เน้นแอน
ลีดก็ผู้ชาย
ลีดผู้ช
นี่ก็จะ
นา
าย
ผู้ชาย
งป้ายนะ
เขากำหนดยังไงเขาเขากำหนดยังไงเขา
ทั้งสี่สีเลย
ลีดลีดเอาแค่หกคน
เนี่ย
คัดมาแล้วมาหาแม่เดี๋ยวจะหา
ลีดเอาหกคน
ลีดหกคน
เครื่องให้
แล้วก็พอบแล้วแต่เขาจะเอามา
พอบแล้วจะสิ
พร้อมแล้วแต่สิ
แช
เอา
ฮาว
ทมาสิ
พอบกันนี่ไงหงทองไงแม่อุ้ยไม่ใช่
แชทมานะอยากได้เครื่องแบบไหน
อุปกรณ์ลงท่ออยู่บ่
ขอไฟไหม้
กูก็จะถือขวดแล้วเนาะสี่เหลียวตัวแหลกกูตี
เอา
ตะกร้อบะเลกับนี่แล้ว
เอาขบวนเขาตรงนี้อันนี้เด้รถแห่เด้ซาเล้งคักอุ้ยบักกล้องบักกล้องอยู่ทีมคุณลองว่าเสียยืมเครื่องเสียงบ่ล่ะฮือกล้องขอเช่าเครื่องเสียงได้ไหม JBL อ่ะ
เครื่องเสียงก็ไว้เนี้ยเครื่องเสียง
อืม
กำลังรีบขึ้นบ้านกันจะค่อยหาซอยเบาซอยกัน
อ่าโอเคครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอปรึกษากันก่อนเอาคลิปนี้ไว้สักนิดลบมันจากนาทีเหรอเนี่ย
แต่ว่ากินวิ
บอกเลยพี่บาก
กินวิบากกินวิบากลอกไปแล้วเด้อ
ผู้ใด
อีกด
โอเค
ว่ากินยังไงก็บ่อิ่ม
กินวิบากเหรอ กดจ้าโอเคครับเอาพี่น้องเอาขอขอประชุมกันนะครับพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้สักนิดครับ